สวัสดีครับผมช่างท็อปนะครับวันนี้ท็อปเทเลคอมเองนะครับร่วมกับบริษัท SKD นะครับขอนำพาทุกท่านไปรู้จักกับอุปกรณ์หนึ่งชิ้นนะครับซึ่งเป็นอุปกรณ์แนวหน้าเสริมสร้างความปลอดภัยกับอุปกรณ์ไฟฟ้าของท่านจากกระแสไฟฟ้าซึ่งจะทำอันตรายให้กับบ้านของท่านได้ด้วยเจ้าตัว Spina พันนะครับผมตัว Spina พันมีข้อดีมีคุณประโยชน์อย่างไรและสามารถป้องกันอุปกรณ์ไฟฟ้าของบ้านท่านป้องกันชีวิตและทรัพย์สินของบ้านท่านได้อย่างไรวันนี้ผมเองจะพาทุกท่านเข้าไปรู้จักและไป แนะนำวิธีการใช้งานของเจ้าตัว Spina พันด้วยกันนะครับผมเดี๋ยวไปดูวิธีการใช้งานกันเลยนะครับผม และนี่คือหน้าตาของเจ้าตัว Spina พันนะครับเรามาดูกันเลยว่าใช้งานยังไงนะครับใช้งานง่ายๆเสียบปลั๊กไฟบ้านกดเปิดสวิตช์ปั๊บนะครับอุปกรณ์ทั้งหมดทำงานนะครับมีไฟ แอล อี ดี สถานะโชว์ มีแปดพอร์ตพอร์ตปลั๊กนะครับผมและสอง ยู เอส บี นะครับตัวนี้สามารถชาร์จกับสมาร์ทโฟนได้เลยนะครับผมได้ทุกรุ่นนะครับผมเป็น fast charge นะครับผมชาร์จไวชาร์จเร็วตัวนี้นะครับรองรับไฟฟ้าตกได้ด้วยไม่ว่าจะเป็นฟ้าผ่าหรือไฟฟ้าตกที่เราเคยเจอกันบ่อยๆเจ้าอุปกรณ์ตัวนี้จะเป็นตัวกรองไฟและ balance ไฟให้อุปกรณ์สมาร์ทโฟนหรืออุปกรณ์ต่างๆที่เสียบออกเจ้า ตัว Spina พันนี้ปลอดภัยทั้งหมดนะครับจะไม่มีการช็อตใดๆเกิดขึ้น มีสองฝั่งให้เราเลือกใช้นะครับฝั่งนี้จะเป็นตัว เอ วี อาร์ นะครับตัวนี้พอร์ตชาร์จเป็นตัว Surge Protection เพื่อป้องกันไฟฟ้าผ่าได้ด้วยนะครับตัวนี้ไฟฟ้าเกินไฟฟ้าผ่าตัวสองฝั่งนี้จะทำงานทำหน้าที่เหมือนกันนะครับเพียงแต่ว่าตัวนี้จะไม่ backup นะครับไม่มีการ backup แบตเตอรี่ไฟฟ้าดับก็คือดับแต่ป้องกันอุปกรณ์ทุกชิ้นที่จะออกจากเจ้าตัวนี้ได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แน่นอนครับผม เอฟ เค ดี และ Top Telecom รับประกัน